สวัสดีค่ะท่านผู้ชมก็กลับมาพบกับป้าแมงเช่นเคยนะคะ วันนี้ป้าแมงจะพาท่านผู้ชมไปดูแตงกวานะคะ แตงกวาที่ป้าแมงปลูกไว้ค่ะ เราไปดูกันเลยนะคะ ว่าแตงกวาจะงามจะ ติดดอกออกผล มากน้อยเพียงไรนะคะ เราไปดูด้วยกันค่ะ เราไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะท่านผู้ชมที่ท่านเห็นอยู่นี้เป็น แปลง แตงกวานะคะ แตงกวา ตอนนี้เขา ดู ให้ผลผลิตเป็นที่น่าพอใจนะคะ แตงดกมากเลยนะคะ ออกทุกข้อเลยนะคะ ติดลูกทุกข้อเลยค่ะ แล้วก็ที่ขึ้นไปข้างบนนั้นน่าจะมี จะเป็นตัวผู้นะคะ เห็นไหมเขาไม่มีลูกเลย มีแต่ดอกนะคะ เห็นไหมคะ ตรงนี้ แต่ว่าข้างล่างเห็นไหม เต็มเลย ติดลูกเต็มเลย นี่ก็เหมือนกันค่ะ ป้าแมงก็ เอาเชือกฟางนะคะ เชือกฟางมาทำค้างตรงนี้ให้เขาได้เกาะนะคะ เป็นไงคะท่านผู้ชม ก็ได้ผลดีเกินคาดนะคะป้าแมง ปลูกแล้วก็ดูแลเขาง่ายๆแบบดั้งเดิมนะคะ ก็ ให้ปุ๋ยคอกนะคะ แล้วก็แกลบ พรวนดินนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ให้น้ำสม่ำเสมอค่ะ เห็นไหมตรงนี้เห็นไหม <laughs> กำลัง ให้ลูก เห็นไหมคะ ป้าแมงปล่อยเขาค่ะ แล้วแต่จะให้ลูกจะติดลูกนะคะ ให้เขาทิ้งลูกของเขาเองนะคะ ให้เขาทิ้งของเขาเองค่ะป้าแมงไม่ไปช่วยเขาเด็ดนะคะ ก็ประมาณนี้เลยค่ะ เห็นไหมคะ โอ้ ถ้าติดหมดนะคะท่านผู้ชมก็ได้กินแตง <laughs> เยอะเลยป้าแมงทำ ปลูกสองร่องนะคะสองแปลงค่ะ เป็นยาวๆนะคะ เห็นไหมตรงนั้นเขานอนอยู่ ก็คลิปนี้ก็ <laughs> ป้าแมงพามาดูแตงกวานะคะ ที่ปลูกไว้ค่ะ ไงบ้างคะท่านผู้ชมเห็นแตงกวาป้าแมงแล้ว ก็ <laughs> ได้ผลดีเกินคาดนะคะ ดูแลง่ายๆค่ะ ก็รดน้ำ สม่ำเสมอเช้าเย็นนะคะ ไม่ต้องโชกนะคะ ให้ น้ำเขาให้เพียงพอให้ชุ่มนะคะ แล้วก็ เติมดินปลูกนะคะ ที่ผสมด้วยแกลบแล้วก็ ปุ๋ยคอกให้เขาค่ะ ก็คลิปนี้ก็ ประมาณนี้นะคะ ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งให้ป้าด้วยค่ะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ